นั่นไง แต่เอา
ดีนาย
โทษทีนะทุกคนที่ต้องให้ลำบาก ว่ามัน มันจำเป็นนะ อ่าคุณคุณออสวอนเชิญทางนี้
อืมอืมอืม ทางนี้หรือเปล่านะ
อืมคุณวิกกี้รวมทุกคนมาให้แล้ว
น่าจะทางนี้แหละ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเช็คของ
ได้มา
เดี๋ยวผมเช็คของแต่ละคนให้นะ
สี่ อ่าฮะ
คุณลูกผมขออนุญาตนะ อืม เออ
ตลกดีนะ
โอ้
ตลกดี
อู้ ที่อะไรว่านาควาเดียดูสวยงามจริง
อืม
ๆอืมทางไหนวะเนี่ย
ใจหมด
มาทางนี้ใช่ไหม
เล่นทีเผลอเหรอ
โอ้โอ้โอ้นี่
เออ
มาแล
สวัสดี้ครู
ว สวัสดีครับผมถึงแล้ว โอ้สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดี
ครับ อ่าว่าไง
ดี
เดี๋ยวนั่นนี่เรียกใครเนี่ย
ดี เลือดคุณเลเขา
อ๋อแล้วคุณเลอยู่นี่เหรอ
อ่าเดานะว่าเขาคงจะหนีมาที่นี่
เหรอ
นะฮะ
หรือว่าเป็นเลือดของ
เดี๋ยวลุงขอเช็ค
อ่าช่างมาเถอะ
เดี๋ยวลุงขอลุงขอเช็คของทุกคนก่อนนะถามคุณลาดแป๊บนึง
ได้ได้
โอเคของคุณลูกไม่มีอะไร มีแต่เนื้อไก่ คุณลิกกี้ มีอะไรไหม
ก็ไม่มีอะไรนะ มีแค่นี้ อืม
อืม อืม คุณซานิ ขอเช็คตัวคุณหน่อยนะ ไม่มีอะไรผิดปกติเลยมีแต่ของใช้ทั่วไป ก็คุณเอ็ดดี้โทษนะเช็คไปแล้วรอบหนึ่งก็จริงแต่ว่าคงต้องขอเช็คอีกรอบหนึ่งนะ มีอะไรอยากจะเอาออกมาหน่อยไหม โอเคมีแต่ของกินกับอุปกรณ์ทำครัวเรือน อ่าคุณผู้ใหญ่บ้านดูเหมือนจะไม่มีใครมีของที่เราตามหาอยู่นะ
อืม โอ้
อ่าว่าไงครับ
ช่วยตรวจสอบรอบๆนี้ให้หน่อย
อ่าได้เลยครับ
พาคนในหมู่บ้านเขาไปด้วย
อ่าขอเรียนเชิญครับ ว่าแต่คุณคีราลาหายไปไหน
เออ นั่นสิ เออแต่ว่าคุณคิราระเขา
อ๋อ เลือดเต็มไปหมดเลย อ่าจะเป็นไรไหมถ้าผมขอสำรวจแต่ละบ้านนะครับ
ได้สิ
อ่าโอเค
แต่ฉันแต่ถ้าหากฉันรู้ว่าของมันหายนายเจอดีแน่
ผมไม่ขโมยอะไรไปหรอก
Hello guys, welcome to my Minecraft.
โทษทีนะทุกคนแต่ว่ามันเป็นคำขอของผู้ใหญ่บ้าน
ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะ พักแรม
เออนี่ครูครู
อะไรลูก
เจอจดหมายอ่ะ
จดหมายอะไร อ้าว <laughs> ลูกคงวิ่งเหมือนระเบิดซีโฟอีกแล้ว
เป็นจดหมายที่คุณเลเขาเขียนไว้
ฉันขอโทษนะก็ถึงใกล้มาถึงวันแล้วแต่ลูกแก้วบ้านนั่นก็หาไม่เจอฉันต้องช่วยเขาออกมาก่อนที่เขาจะ ไม่ต้องไม่ใช่ต้อง เขาอีกฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกแต่สถานการณ์ไม่ฉุกเฉินฉันต้องทำมันมันจะทุกคนจะสู้นะทุกคน sorry แล้วเหรอเอ่อ ดูเหมือนว่าจะเป็นจดหมายขอโทษนะลุง
ใช่แล้ว อ่ามาคืนลุงหน่อย
เอา เอาให้ลุง เดี๋ยว โยนไปแล้วมัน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 เซิร์ฟเซิร์ฟกระตุก เห็นไหมลุงเซิร์ฟกระตุกหน้าหน้าหน้าหลังนะ
โอเค
น้อยก็เป็นเบาะแสได้ไหมเนี่ย
นั่นนี่แหละ
ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ
แต่โอ้ ย
เนี่ย
เออเอาผ้าปิดจมูก
ขอโทษนะ ล้อกันเล่นแน่
ใครถามเนี่ยโอ้ย
ยา มันคุณ
เอ้ย
อันนี้นี่เป็นยาอะไรยาสลบใช่ไหมหรือยาอะไร
มันเป็น
วัน
ควันเป็นควัน
ควันอ่ะ
ควัน
เป็นควัน
เป็นควันเฉย
อ๋อระเบิดควันอ๋อระเบิดควัน
ๆคุณออสวอนคุณออสวอนเอ้ยเมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ไปเช็คของมาแล้วก็อ่าสรุปว่าเราไม่เจออะไรในบ้านนี้ก็ไม่มีของที่เราตามหาอยู่ด้วยแล้วก็ดูจากรูปทรงแล้วเขาคงจะหนีออกไปกับคุณโอลิเวอร์ไม่รู้ไปไหนต่อไหนแล้วนะครูคิดว่าไงอ่ะ
เอออะไรนะลุง
คิดว่าไงอ่ะเกี่ยวกับคุณเลอ่ะ
เอ่อเห็นว่าได้เบาะแสมันเล็กน้อยแต่มันก็ยังไม่พออยู่ดี
แล้วคุณลิกกี้ได้ได้เจอหรือในใครในนี้ได้เจอกับคุณเลแวะเข้ามาบ้างไหมอะ
ไม่เลยนะ
แสดงว่าเขาเข้ามาคนเดียวแล้วก็รีบหนีไปคุณออสวอนเอายังไงดี
อย่างที่ผมบอก คือการจับสองคน คนหนึ่งคือเลคนหนึ่งคือโอลิเวอร์ตั้งค่าหัว คนละสามโก
โอ้โห
เยอะขนาดนั้น
คนละสามโฟเลยเหรอแล้วจะเป็นใช่ไหม
เป็นก็ได้ หรือจะเอาศพมาก็ได้
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำอะไรผิดนะนายถึงอยากได้ตัวเขาขนาดนั้นนะ
คุณไม่ได้ฟังเลยหรือยังไง อีกรอบสิลุง
ก็แค่แหกคุก
แค่
ใช่แค่
คุก
เขาไปฆ่าใครตายเหรอ
อ้าวไหนลุงลองบอกสิ
อืม
นะนะจริงๆมันก็ก็ก็มันก็ไม่มีคนตายแต่ว่าเขาทำร้ายคุณเอ็ดดี้กับคุณเซนติเนลได้รับบาดเจ็บ
ไม่ใช่ว่าเขาทำร้ายเพราะว่าเขาป้องกันตัวเหรอ
เอ่อจะพูดอย่างนั้นมันก็ใช่แต่ว่ามันแต่มันก็แหกคุกออกมาจริงๆอ่ะ
แค่นั้นก็จับเป็นก็ได้นี่
เออก็นั่นสิผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าเอ่ออืม
ไม่รู้
หมดธุระแล้วก็ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว
คุณออสวอเขาไหวแน่นะ เขาดูแปลก
ลุงก็ ลุงลุงก็ คือเขาก็น่าจะเครียดแบบหลายเรื่องนะ โทษทีนะที่ต้อง อ่าเอาเอาคุณออสวอนเอาเป็นว่าเราเราเสร็จธุระตรงนี้กันแล้วอ่ะเราออกจากที่นี่ก่อนไหม ไปอย่างน้อยก็ไปที่ไปไปเอ่อไปที่บ้านผมก็ได้
อ่าฮะ
เชิญเชิญก่อนไหม
ไปทำไม
อ่าก่อนก็ก็จะอยู่นี่สักพักใช่ไหมอยู่ตรงนี้มันมันฝุ่นมันยุงมันเยอะอะไปคุยกันที่อื่นก็ได้ ไปเถอะ ไปคุณดิกกี้เราเราเราไปกันเถอะลูกด้วยทุกคนเลยนะอย่างน้อยไปนั่งคุยกันที่บ้านลุงยังสบายใจกว่านี้เนี่ย ว่าแต่ไอ้ระเบิดควันเมื่อกี้เนี่ยมันของใครอะคุณลิกกี้
ๆผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณออสวอนก็ไม่ได้ทำนะ
ไม่ใช่แผนพวกนายเหรอ
ไม่
ลูกใจเย็นใจเย็นอย่าไปเหมือนคุณออสวออย่าเป็นเหมือนคุณออสวอเขาดูแย่
คุณออสวอน โอ
เอ๊ะ
้
นั่นถือว่าเป็นการประกาศศึกอ้อมๆหรือเปล่า
เออ ทำเรื่องว่าคุณเอกแล้วคุณออสวอน
คุณออสวอน วิ่งตามวิ่งตาม
เป็นไงบ้างคุณเนตตี้ ดีขึ้นยังหายไอหายไอหรือยัง
โอ้ย อย่ารีบอย่ารีบวิ่งเร็วขนาดนี้สิ
โอเคก็อย่าเพิ่งเอาผ้าออกนะ เดี๋ยวควันจะเข้าปอดเอานะ เขาหายไปไหนกันแล้วนะ
นั่นสินะ
เอ้า ที่ผมว่าคนเดียวเหรอเด็ก
เอ้ยเขาเขาอยู่ตรงเรือเขาอยู่ตรงเรือเพราะเขาอยู่ตรงเรือ
รอยเลือดใหม่อีกแล้ว
โอเคเนี่ยลิกกี้เดี๋ยวไหนๆ ตรงนี้ก็น่าจะหมดธุระแล้วอ่ะเดี๋ยวลุงขอคุยกับคุณออสวอลส่วนตัวหน่อยนะ
ได้
ขอโทษทีที่มารบกวนอีกรอบนะ
ได้สิ งั้นผมจะไม่ถือสาเรื่องธงแล้วกันนะ
อ่าโอเคคุณคุณออสวอนเขาอาจจะเอาไปทำให้ใหม่นะอย่าได้คิดมากนะ
อือฮึผมไม่คิดมากหรอกน่า งั้นโชคดี
โอเค โอเค คุณออสวอน ทำอย่างนี้คนอื่นก็กลัวแย่เลยนะ
ช่างหัวพวกเขา พวกเขาเลือกที่จะปฏิบัติผมก็เลือกที่จะปฏิบัติ
อี อย่าพูดอย่างนั้นสิ เฮ้ยเอางี้
ผมกางใบเรือให้แล้ว
ครู
ว่าไงลุง
ลุงจะอยู่นี่เหมือนเดิมอ่ะอีกสักพักหนึ่งยังไงดูแลพาคุณออสวอนกลับไปด้วยส่วนเรือนี่เอาไอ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 น้ำอ่ะอย่าลืมปาด บ้องมันออกหน่อยนิดนึงนะไม่งั้นเรือมันจะไม่ค่อยวิ่งอ่ะ
อ๋อ ได้สิลุง เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้
โอเคงั้นลุงลุงไปก่อนนะ
ได้เลยลุง
แล้วก็อย่าอย่าให้ผู้ใหญ่บ้านทำอะไรแผลงๆล่ะเข้าใจไหม
รับทราบ
ตอนคุณผู้ใหญ่บ้านงั้นผมผมขอตัวก่อนแล้วกันนะ ขอให้เดินทางปลอดภัย
ครับ
ありったけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ยังไงก็ไม่รู้
นี่คุณนอสบอลพูดอะไรนะ
ไม่มีอะไร